เป็นสกินแคร์จาก Mesoestetic นั่นเองค่ะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น Hydra Cream Fusion นั่นเองนะ Cleansing นะคะทุกคนนวดลงไปบนหน้าของเราสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มกลายเป็นน้ำมันจะใช้สำลีนะคะ จุ่มน้ำเช็ดออกใครที่กำลังจะใช้เซตนี้หาวัสลีนทาทับลงไปก่อน หลังจากที่เราทาวัสลีน เราก็จะมาใช้ cosmelan 2 นั่นเองค่ะใช้แค่ครึ่งเม็ดถั่วแดงจะลงไปเลยนะบริเวณรอยฝ้ากระทิ้งไว้ก่อน 15 นาทีเพื่อให้ซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเรานะคะ ถึงจะใช้เป็นตัวนี้ Milan Recovery Moisturizer เวลาใช้เนี่ย เว้นรอบดวงตากับริมฝีปาก จะเพิ่ม Light Water Anti Aging View Meso Protect จะมี SPF 50 บวกนะ อาจจะมีไปนั่นไปนี่ไปเจอแสงแดดบ้าง แนะนำว่าต้องใช้กันแดด เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้าไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางแบรนด์ก่อนใน Facebook Fanpage ของทาง Mesoestetic ขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ